สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้อาจารย์ณรีก็กลับมาพบกับคลิปของงานเงินความรักนะคะ ให้กับชาววันพุธนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ติดค้างกันไว้เมื่อวานยังทำไม่เสร็จนะคะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าชาววันพุธในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จะมีพลังงานนะคะ อะไรเกิดขึ้นนะ ขอดูหนึ่งใบนะคะ สองดาบนะคะ การตัดสินใจ คุณจะต้องตัดสินใจในเรื่องอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ ที่มันมีความสำคัญ หรืออาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนะ การตัดสินใจตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูในไพ่ทาโร่กันนะคะ ว่ามีเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้เป็นการดูดวงส่วนไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เป็นดวงของคนส่วนใหญ่ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่สามารถฟันธงให้ใครได้นะ อย่าถามมาหนูจะอย่างงู้นอย่างนี้ได้ไหมคะอาจารย์นะ อันนั้นอาจารย์ต้องเช็คเป็นดวงส่วนตัวนะคะ ถึงจะกล้า confirm หรือกล้ายืนยันนะคะ เป็นดวงโดยรวมแบบนี้ไม่สามารถฟันธงอะไรได้นะ เข้าใจกันนะคะ อ่ะ มาลุ้นกันนะคะ Judgment อืม มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของคุณคะ Judgment มาแล้วนะ ขอต่ออีกหนึ่งใบค่ะ ราชินีไม้เท้า สองดาบออกมาจริงด้วยอ่ะ อืม คุณกำลังจะต้องเลือกระหว่างอะไรบางอย่าง คนสองคน สถานการณ์สองอย่างนะคะ การทำอะไรเก่าๆ หรืออะไรใหม่ๆ คุณจะต้องตัดสินใจเลือกนะคะ สองดาบมาอีกแล้ว <laughs> สิบถ้วย อืม หนึ่งไม้เท้า มีเรื่องงาน มีเรื่องความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง บางคนอาจจะได้งานใหม่หรือเปล่านะคะ อืม จำเป็นต้องจบกับอะไรเก่าๆ ขอพลังงานอีกหนึ่งใบนะคะ แฮงแมน สำหรับช่วงเดือนกุมภานะคะ เหมือนเป็นเดือนที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเข้ามาในชีวิตของชาววันพุธนะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่คุณเนี่ยรอคอยมานานนะคะ มีแฮงแมนเข้ามาด้วยนะคะ รอคอยอะไรบางอย่างที่คุณรอให้มันสำเร็จ หรือรอฟังข่าวดี รอคอนแทคนะคะ รออะไรที่มันแบบเป็นเรื่องราวดีๆ หรือรองานใหม่ไปสมัครงานไว้รองานใหม่ตรงนี้ก็ได้นะคะ มันจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ Judgment เข้ามาตรงนี้นะ มันถึงเวลาที่ชีวิตที่หยุดนิ่งๆของคุณ หรือมันติดขัด หรือมันมีปัญหาอะไรเข้ามาเนี่ย มันจะได้เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะ น่าจะเป็นข่าวดีมากกว่านะคะ สำหรับตรงนี้นะ สำหรับใครบางคนที่ชีวิตช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันเจออุปสรรค มันเจอปัญหาอะไรเยอะแยะมากมาย ไม่รู้จะไปต่อยังไงดีนะคะ เห็นไหมคะ ไม่รู้จะไปต่อยังไงดีเลยเหนื่อยเหลือเกิน แก้ปัญหายังไงก็แก้ไม่จบ นะ มีปัญหาใหม่ มีปัญหาอะไรเพิ่มเข้ามาอีกนะคะ มันรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินตรงนี้นะคะ บางคนอาจจะเจอมาหนักมากก็ได้นะคะ มี Tower ขึ้นตรงนี้ด้วยนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คุณจะค่อนข้างแบบ เอ่อ ตั้งสตินะคะ ลุกขึ้นมาต่อสู้ ลุกขึ้นมาใช้เหตุผลในการแก้ปัญหาตรงนี้นะคะ พยายามพิจารณาหาเหตุผลทางเลือกที่เหมาะสม ทางเลือกที่ดีที่สุดเกี่ยวกับตัวของคุณนะ อาจารย์ว่าตรงนี้คุณน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานนะคะ มันมีข่าวดีเรื่องงานที่คุณรอคอยมานานตรงนี้นะคะ มีโอกาสได้ไปทำงานที่ใหม่ มีโอกาสได้พิสูจน์ฝีมือ หรือว่าคุณมีโอกาสได้ทำ เอ่อ เป็นงานที่เป็นธุรกิจส่วนตัว หรือเป็นงานส่วนตัวของคุณนะคะ เหมือนมีโอกาสเรื่องงาน เรื่องการศึกษาต่อหรืออะไร งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้นะคะ Chariot จริงๆก็หมายถึงต่างประเทศได้นะคะ หลังจากที่มันหยุดชะงักหรือมันถูกแบบ เลื่อน มันถูกล้มเลิก มันถูกอะไรบางอย่างมานะคะ แต่มันจะมีคอนแทคเข้ามาใหม่ แล้วทำให้งานตรงนี้มันกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูให้นะคะว่าเรื่องงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ งานเงินเป็นอย่างไร ขอเปิดไพ่เพิ่มนะคะ งานเงินเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ มีราชาเหรียญ แปดเหรียญ ห้าเหรียญนะคะ หลังจากที่คุณอาจจะมีปัญหาติดขัดนะคะ หรือว่าไปต้องไปกู้หนี้ยืมสินหรืออะไรบางอย่างมานะคะ พอคุณมีโอกาสได้เริ่มงานใหม่หรือคุณเอาเงินมาหมุนแล้วได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่เนี่ยนะคะ จะมีโอกาสในด้านของการเงินเข้ามานะคะ มีออเดอร์ มีลูกค้ารายเก่ารายใหม่ ลูกค้าประจำหรือลูกค้ารายใหม่เนี่ยเข้ามานะคะ หรืออาจจะได้คอนแทคกับ เอ่อ เจ้าของบริษัทหรือเจ้าของกิจการที่มีความมั่นคงร่ำรวยนะคะ หรือคุณไป เอ่อ เขาเรียกว่าติดต่อแล้วก็ได้คอนแทคกับตรงนี้นะคะ กับบริษัทใหญ่ๆ กับอะไรที่เป็นการส่งสินค้าส่งผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไปขายร่วมในเครือของเขาหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนสามารถ เอ่อ เขาเรียกว่าทำของทำผลิตภัณฑ์ไปขายที่ใน เอ่อ ในเซเว่น ในโลตัส หรือในร้านขายสินค้าใหญ่ๆ ที่มีโอกาสประชาชนได้เห็นเยอะ แล้วก็ได้ทำยอดขายให้มากขึ้นนะคะ หรือคนที่ทำงานประจำนะคะ มีโอกาสได้รับ เอ่อ การพิสูจน์ฝีมือ ได้เริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะ ได้กลับมาแสดง เอ่อ ฝีมือโชว์ศักยภาพของคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วครั้งนี้เนี่ย มันน่าจะมีการประสบความสำเร็จ มากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่เจอปัญหาที่มันติดขัดที่มันทำให้คุณรู้สึกเฟล รู้สึกล้มเหลวเหมือนกับที่ผ่านๆมาแล้วนะคะ นั้นตรงนี้เป็นช่วงที่เหมือนกับชีวิตของคุณเนี่ยเจอความผิดหวังล้มเหลวมาแล้วมันจะ เอ่อ เหมือนใช้กรรมอะนะคะ มันก็เลยตอนนี้จะเป็นช่วงที่ชีวิตของคุณกำลังเคลื่อนที่กำลังจะก้าวไปข้างหน้านะคะ ในเรื่องของการงานการเงินหรือว่าในเรื่องการเรียนด้วยก็ตามนะคะ ตรงนี้ อ่ะ โอเคเนาะ งานเงินนะ โอกาสดีๆเข้ามาแล้วนะคะ ชาววันพุธนะคะ อืม ต้องอาศัยการติดต่อสื่อสารนะ หรือบางคนทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศหรืออะไรตรงนี้นะคะ ในเดือนนี้จะแก้ปัญหาต่างๆได้ มีโอกาสดีๆเข้ามามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแล้วนะคะ อะไรที่คุณเคยเสียไปนะ อาจารย์รู้สึกว่าเดี๋ยวเดือนนี้มันจะกลับมานะ อาจจะกลับมาในรูปแบบใหม่ แล้วคุณมีโอกาสที่จะทำเงินได้มากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะคะ การรอคอยของคุณสิ้นสุดลงแล้วค่ะ ชาววันพุธ อาจารย์ดีใจด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูเรื่อง เอ่อ ความรักดีกว่านะคะ ความรักของคนโสดเป็นอย่างไรบ้าง ความรักของคนโสด เดือนแห่งความรักกุมภาพันธ์แล้ว ราชินีดาบ <laughs> คุณยังมุ่งมั่นแก้ปัญหาเรื่องการเรียน การงาน การสร้างชีวิตของคุณอยู่เลยนะคะ <laughs> ชาววันพุธ เดือนนี้เหนื่อยนะ เหนื่อยกับชีวิตนะคะ อ่ะ คนโสด อ่า มีอัศวินไม้เท้าเข้ามานะคะ เขาอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณ คนที่อายุใกล้เคียงกันกับคุณนะ อาจจะอ่อนกว่านิดนึงนะคะ หรือแก่กว่านิดนึงนะ แต่อายุใกล้เคียงกัน เข้ามาเจอกันในเรื่องการเรียน ในเรื่องการงานนะคะ อาจจะเป็น เอ่อ ลูกค้า อาจจะเป็นหุ้นส่วนหรือใครที่สนใจนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับคุณตรงนี้นะคะ เข้ามาหาราชินีดาบ อืม นะ ขอดูซิว่าเขาคนนี้เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในเรื่องการทำงานนะคะ เป็นคนที่ เอ่อ กล้าโชว์ความสามารถ มีความมั่นใจในตนเองนะ เป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงอะไรแบบนี้นะคะ หรืออาจจะมีอายุแต่ว่าทำตัวเป็นวัยรุ่นก็ได้ <laughs> นะคะ เป็นคนที่ทะมัดทะแมงกระฉับกระเฉงอะนะคะ เป็นคนที่แอคทีฟ มีความกระตือรือร้นที่ดีนะคะ มีความทะเยอทะยานอยากใฝ่หาความสำเร็จนะคะ เป็นชีวิตอะไรที่อยู่ไม่นิ่งอะ ชอบการเดินทางนะคะ ชอบพบปะผู้คน อ่ะ เขาเป็นยังไงบ้าง เขาเข้ามาแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างนะ ในเรื่องการงานหรือในเรื่องอะไรให้กับคุณนะคะ อาจจะช่วยกันแก้ปัญหาตรงนี้ แล้วก็ทำให้เกิดความรู้สึกดีๆต่อกันก็ได้นะคะ อ่ะ เขาเข้ามาอย่างไรอีก เขาเข้ามาอาจจะ อืม ช่วยคุณในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ การประสานงานกับ เอ่อ สิ่งที่คุณกำลังแบบว่า คนที่คุณกำลังแบบติดต่อประสานงานแล้วมันอาจจะติดขัดหรือว่าเข้ามาช่วยในเรื่องเอกสารสัญญาหรืออะไรตรงนี้นะคะ สัญญาทางการเงิน คอนแทค อะไรต่างๆนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา <laughs> คุณเป็นราชินีดาบเลยนะคะ ว้าว คุณรู้สึกว่าเขามาแบบเป็นปาฏิหาริย์ให้กับชีวิตของคุณเลยนะคะ เขามาแล้วช่วยเหลือคุณปัญหาอะไรที่คุณแก้ไม่ได้เขาช่วยแก้ได้อะดูสิ เป็นเดอะสตาร์นะคะ แก้ปัญหาคุณได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ คนนี้นะ อือหือ คุณรู้สึกมีความหวังด้วยนะคะ เหมือนกับลึกๆคุณก็แอบชอบเขาอยู่เหมือนกันนะ ในการที่เขาเข้ามาแล้วช่วย เอ่อ แก้ปัญหาให้คำปรึกษาคุณได้ทุกเรื่อง คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เก่งมากๆเลย เป็นคนที่น่าแบบ ถ้าใครได้เขาไปเป็นคู่จะโชคดีมากๆเลย แล้วคุณก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เราจะโชคดีแบบนั้นบ้างไหมนะคะ เขาจะสนใจเราบ้างไหมนะคะ อ่ะ ขอดูซิว่าแล้วอัศวินไม้เท้าคนนี้ เขาจะให้ความสนใจกับ ราชินีดาบชาววันพุธของเราอย่างไรนะ สี่ไม้เท้า อืม เขาเหมือนเขาก็ชื่นชมคุณนะว่าคุณเป็นคนที่เก่งมีความสามารถนะคะ เขาอยากสานสัมพันธ์กับคุณเหมือนกันนะคะ สี่ไม้เท้าเนี่ย เขามองเห็นว่าถ้าเกิดเลือกคุณมาเป็นคู่ชีวิตเนี่ย จะสามารถสร้างครอบครัวที่มีความสุข มีความก้าวหน้านะคะ หรือมีความมั่นคงในฐานะการเงินได้ หรือว่าสามารถทำธุรกิจอะไรร่วมกันในอนาคตได้ นะคะ โอเคเลยนะสำหรับชาว <laughs> ชาววันพุธตรงนี้นะคะ นะ มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันแล้วนะคะ แล้วคุณก็ได้เจอคนที่ดีด้วยนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ มีความสุขในวาเลนไทน์นี้นะคะ อาจารย์ไม่ห่วงละ <laughs> คนโสดไปแล้วนะคะ มีพลังของสิบถ้วยมาด้วยนะ คนโสดน่าจะได้รับอานิสงส์ตรงนี้นะคะ น่าจะได้เจอคนที่แบบรักจริง พัฒนาความสัมพันธ์ได้จริงนะ มาเป็นคู่กันได้จริง นะ เพราะว่ามีไพ่ของหนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีด้วยนะคะ พลังจากตรงนี้ไปอยู่ในคนโสดด้วย อ่ะ ทีนี้มาดูคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่เป็นยังไงบ้าง อัศวินถ้วย คู่ยังดูแลใส่ใจกันและกันดี ยังมีความหวาน ยังมีความโรแมนติกดีนะคะ เดือนแห่งความรัก นะคะ นะ สิบถ้วยตรงนี้นะคะ ส่งพลังให้กับคนที่เป็นแฟนกันมานาน คนที่แต่งงานกันแล้วนะคะ หรืออาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของลูกแล้วก็ได้ มีเรื่องอะไรเข้ามาอีก อืม ชวนกันไปทำบุญดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เป็นไพ่ของพระสังฆราช ใส่ใจซึ่งกันและกันนะคะ มีความรับผิดชอบในครอบครัวร่วมกันในความรักร่วมกัน นะคะ เพราะนั้นตรงนี้พลังงานของสิบถ้วยขึ้นมาโอเคเลยนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ตรงนี้นะ โอเค ความรักยังดีอยู่นะคะ ขาเตียงยังแข็งแรงนะ อันนี้เป็นดวงของคนส่วนใหญ่นะคะ ถ้าบางคู่ที่อาจจะมีเรื่องมีราวอะไรกันนะ เพราะมันมี The Tower ขึ้นนะคะ อันนี้อาจจะเป็นเฉพาะบางคู่นะคะ แต่ส่วนใหญ่อาจารย์รู้สึกว่าพลังออกมาค่อนข้างดีนะ อ่ะ มาดูคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างนะคะ พลังของคุณ เก้าดาบ มีปัญหาอะไรกันอยู่เอ่ย อ่ะ ขอดูนิดนึงนะคะ คุณกับเขามีปัญหาอะไรกันอยู่นะคะ ไพ่ช่วยบอกหน่อย สิบดาบ ไม่เข้าใจกันทะเลาะกันอยากจะจบความสัมพันธ์กันนะคะ อืม เจอปัญหาอะไรหนักเลยนะคะ ตรงนี้เครียดเลยตอนนี้หรือบางคนเศร้าอยู่กำลังทุกข์อยู่นะคะ ขอดูเพิ่มเติมนิดนึง สี่เหรียญ อืม จะจบความสัมพันธ์ทั้งที่ยังรักกันอยู่เลยนะ จริงๆแล้วเนี่ย อ่ะ ขอดูอีกนิดนึงนะคะ มีเรื่องอะไรเข้ามา มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของทางกฎหมาย อืม หรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่สามารถที่จะ หาข้อยุติในเรื่องของการหย่าร้างกับพันธะเดิมของคุณ คนรักเก่าของคุณได้นะคะ อีกฝ่ายหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าขอจบ อยากจะขอจบ อยากจะขอ move on หรือเปล่า อ่ะ ขอดูอีกสามใบไปเลยนะคะ สามใบ มีเอ่อเด็กถือไม้เท้า ราชินีพระจันทร์ และราชาดาบ เหมือนกับว่าเขาไม่อยากทนอยู่ในสภาวะที่เป็น เอ่อ เหมือนน้ำใต้ศอกต้องแอบคบต้องเป็นแบบมือที่สามอะไรแบบนี้นะคะ ไม่อยากเป็นแบบนี้แล้วนะคะ อยากไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ เด็กถือไม้เท้านะ ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ไปทำงานที่ใหม่ ไปเรียนต่อที่ใหม่ นะ เขามีความเด็ดขาดค่อนข้างมากนะคะ ในครั้งนี้เพราะว่าเหมือนกับอาจจะให้โอกาส เอ่อ คุณหรือเขาเนี่ยอาจจะให้โอกาสกันในการที่แก้ไขปัญหาตรงนี้มาระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่ายังแก้ให้กันไม่ได้นะคะ ก็เลยเป็นที่มาว่าต้องจบ จบทั้งที่แบบคุณก็ยังรักเขาหรือ เขาก็ยังรักคุณเนี่ยนะคะ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เหมือนกับจะ move on ออกมานะคะ อ่ะ อาจารย์ดูให้นิดนึงแล้วบทสรุปเป็นยังไงจบเลยจริงๆหรือว่ายังไง นะคะ จบแบบต่างคนต่างไปหรือว่ายังไงหรือจะมี return ขอดูนิดนึงนะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมา Strength ขึ้นมา เด็กถือดาบขึ้นมา เขาไม่ยอมให้จบ <laughs> เขาไม่ยอมให้อีกฝ่ายที่จะ move on จบนะ เหมือนกับว่าอาจจะมีเรื่องราวปาฏิหาริย์เรื่องราวอะไรดีๆที่เข้ามาใน เอ่อ อาจจะเป็นช่วงกลางเดือนหรืออะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ เขาเข้ามาปลอบคุณ เข้ามาพูดให้คุณเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเขาเห็นไหมคะ จากคนที่ดื้อๆกำลังจะเดินออกไปนะ ราชสีห์ที่แบบว่ากำลังจะกลับไปสู่ป่าก็ถูกผู้หญิงคนนี้นะคะ ใช้สติปัญญาใช้คำพูดการเจรจาต่อรองนะคะ ปลอบจนยอมโอนอ่อนผ่อนตาม นะคะ กลับมายืนหนึ่งในความสัมพันธ์กันอีก <laughs> สรุปอาจารย์รู้สึกเหมือนจบไม่จริงนะ แต่อาจจะมีบางคนที่จบจริง แต่ว่าส่วนใหญ่น่าจะยังจบกันไม่จริงนะคะ น่าจะยังหาทางแก้ปัญหากันอยู่นะ อาจจะมีปาฏิหาริย์อะไรที่เข้ามาใน เอ่อ ในชีวิตของคุณนะ หรือว่าเป็นปาฏิหาริย์เกี่ยวกับเรื่องของ justice ในเรื่องของความยุติธรรมในทางกฎหมายก็ได้นะคะ อืม ตอนแรกเหมือนอาจจะไม่มีหวังแต่ต่อมาเนี่ยมันอาจจะแบบ มีโอกาสนะคะ มีการพูดคุยเจรจากันทำให้มันตกลงอะไรกันได้นะ คุณอาจจะแบบสามารถกลับมาคบกันโดยที่เปิดเผยได้นะคะ ตรงนี้นะ โอเคนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดเป็นไพ่ Oracle ให้นะคะ สำหรับชาววันพุธนะคะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มาลุ้นกันนะคะ ไพ่จะบอกอะไร Perfect Setting ถ้าเกิดว่าคุณจะต้องเริ่มต้นใหม่ได้ทำอะไรใหม่ๆจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการเรียนหรือว่าเป็นเรื่องความรักนะ ไพ่บอกว่ามันเป็น perfect setting นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการที่จะได้เริ่มต้นใหม่อะไรสักอย่างหนึ่งนะ เห็นไหมคะ เหมือนกับนางฟ้าคนสวยกำลังเขียน ภาพเส้นที่ขอบฟ้าในขณะที่พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ เป็นแสงสว่างแห่งชีวิต เป็นแนวโน้มที่คุณจะเจอทางออก คุณจะเจอสิ่งใหม่ๆที่จะสร้างความมั่นคง ความสดใสกับชีวิตของคุณได้นะคะ นะ เพราะนั้นไม่ต้องตกใจกับการเปลี่ยนแปลงนะ เปลี่ยนแปลงแล้วดีกว่าเดิมนะคะ <laughs> ขอต่ออีกสองใบนะคะ Laughter <laughs> เครียดมานานถึงเวลาที่ได้หัวเราะที่จะได้แบบว่า รีแลกซ์กับชีวิตแล้วนะ เราก็เครียดมากๆในการที่ต้องตัดสินใจต้องเลือกทางเดินอะไรสักอย่างใหม่ๆนึงเนี่ยนะคะ นะ แต่เลือกแล้วคุณจะแฮปปี้กับมันนะ เอ่อ Renewal of Peace นะคะ มันเป็น ทางออกที่ดีอะนะคะ เหมือนคุณได้กลับมาพักผ่อนใน ในที่ที่คุณแบบ รู้สึกอบอุ่นปลอดภัยอะนะคะ ไม่แน่ใจว่าใครบางคนย้ายกลับบ้านเกิดหรือว่าอะไรหรือเปล่านะ มีความรู้สึกแบบอบอุ่นปลอดภัยตรงนี้กลับเข้ามาด้วยนะคะ หรือทางเลือกที่คุณได้เลือกเนี่ย มันมีคนที่คอย support คุณอยู่ อาจจะเป็นครอบครัวนะคะ หรือคนที่คุณรักก็ได้ นะคะ อ่ะ ขออีกหนึ่งชุด ขออีกหนึ่งชุดนะคะ Wisdom of Oracle จะแนะนำอะไรให้กับชาววันพุธคะ To be told นะคะ พูดความจริงนะ ถ้าคุณเหนื่อยคุณไม่ไหวบอกความจริงนะ หรือคุณกล้าขอความช่วยเหลือนะ ตรงนี้อาจารย์ว่ามีคนที่อยากจะให้คำปรึกษาแล้วก็ช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ A Change in the Wind นะคะ มันเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงจริงๆ คือไพ่ขึ้นมาเนี่ย พลังงานของ สองดาบนะคะ คุณต้องเลือกอะนะคะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงท่ามกลางแบบ ความยากลำบากของสถานการณ์ เอ่อ ปัญหาอะไรต่างๆที่มันมีเข้ามารอบตัวคุณน่ะนะคะ เหมือนจะต้องเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางพายุที่มันเข้ามารุนแรงหรืออะไรตรงนี้นะ มันก็ค่อนข้างยากคาดคะเนสถานการณ์หรือว่า เอ่อ คาดคะเนสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะคะ แต่เมื่อคุณกล้าตัดสินใจคุณกล้าเปลี่ยนเนี่ย มันจะกลายเป็นสิ่งที่เหมือนทำให้คุณเนี่ยได้เริ่มต้นในสิ่งอะไรใหม่ๆนะคะ หนึ่งไม้เท้าและชาริออตได้พิสูจน์ฝีมือได้ เอ่อโยกย้ายไปอยู่ในที่ใหม่ที่คุณมีโอกาสที่จะมีความมั่นคงก้าวหน้าในชีวิตมากขึ้นนะคะ แปดเหรียญนะก็มานะคะ ตรงนี้นะคะ อาจารย์ว่าการเงินของคุณน่าจะดีขึ้นจริงๆ อ่ะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ Thinker คุณต้องคิดใช้ความคิดเยอะเลยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ในช่วงที่คุณกำลังตัดสินใจเนี่ย แต่ว่าการที่คุณเป็นราชินีไม้เท้านะ คุณก็พยายามที่จะ เลือกใช้เหตุผลเลือกทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทั้งตัวคุณเองแล้วก็ทุกๆคนน่ะนะคะ แล้ว judgment มันเข้ามาตรงนี้เหมือนกับว่ามันก็มีปาฏิหาริย์เข้ามาช่วยด้วยนะคะ ทำให้สิ่งที่คุณเลือกเนี่ยมันเป็นผลดีกับตัวคุณแล้วก็คนรอบข้างนะคะนะ เพราะนั้นตรงนี้ทั้งคิดด้วยทั้งช่วยตัวเองด้วยแล้วก็ทั้งแบบมีโชคช่วยด้วยนะคะ อารมณ์ของคนวันพุธในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะค่ะ ตรงนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปโชคดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ